เห็นชัดว่า OPPO Find X เก้า Series มีความสำคัญมากเพื่อผู้ใช้งานไทย แต่เหตุใดที่มันเป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับสายคอนเสิร์ต พวกเราได้พบว่ามันมีความสำคัญมากกว่าที่คิดได้ ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด AIS และ OPPO ได้ร่วมมือพาลูกค้าที่จองเครื่อง OPPO Find X เก้า Series ไปสัมผัสสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ก่อนที่ใครจะได้ลองใช้งาน แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า OPPO Find X เก้า Series มีคุณสมบัติที่เฉพาะเจาะจงสำหรับสายคอนเสิร์ต กล้องของมันมีฟีเจอร์ Stage Mode ที่ออกแบบเพื่อถ่ายภาพและวิดีโอในคอนเสิร์ต โดยเฉพาะทำให้คุณสามารถบันทึกจังหวะสำคัญในการแสดงได้อย่างคมชัดและเหมาะสม พร้อมกับการสนับสนุนการบันทึกวิดีโอระดับ สี่ เค หนึ่งสองศูนย์ เอฟ พี เอส ที่จะทำให้การบันทึกภาพย้อนยาวของคุณมีคุณภาพสูงสุด และนี่เป็นความสำคัญที่สำคัญสำหรับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบการเข้าร่วมคอนเสิร์ตและการแสดงออกต่างๆ แต่นี่ไม่ใช่ความสำคัญเพียงอย่างเดียวของ OPPO Find X เก้า Series นะ มันยังมีกล้อง สองร้อย เอ็ม พี Hasselblad Telephoto เฉพาะรุ่น Pro ที่ช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้อย่างเหนือกว่าทำให้คุณสามารถครอปภาพได้คมชัดแม้ว่าจะเป็นภาพที่ถูกถ่ายจากระยะไกลพร้อมกับระบบ Hasselblad Portrait ที่ทำให้ภาพถ่ายบุคคลมีมิติและสีสันสวยงามเหมือนในเรื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีระบบปฏิบัติการ ColorOS สิบหก ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยให้ใช้งานลื่นไหลและปลอดภัยมากขึ้น และนี่เป็นความสนุกอีกประการหนึ่ง AIS มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ให้กับลูกค้าที่ซื้อ OPPO Find X เก้า Series ซึ่งรวมถึงส่วนลดสูงสุด หกพันเก้าร้อย บาทเมื่อซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจ นำเครื่องเก่าแลกใหม่ รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท และสิทธิ์ชมความบันเทิงผ่าน AIS Play ที่รวมที่สุดแห่งความบันเทิงและกีฬาดูพรีเมียร์ลีกสด ชมคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณาขั้น YouTube Premium และฟังเพลงไม่มีสะดุดผ่าน Spotify Premium นอกจากนี้ยังมี AIS Care ฟรี หนึ่ง เดือน และสิทธิ์ซื้อสินค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก เดือนพร้อมของแถมจาก OPPO ที่จัดเอ ตอม นอกจากนี้ภายในงาน AIS ยังมีกิจกรรมสำหรับสาวก OPPO ชาว AIS ที่สั่งจองเครื่อง OPPO Find X เก้า Series และมารับเครื่องที่ AIS Shop Flagship Central World ซึ่งได้รับสิทธิ์ร่วมเวิร์กช็อปสุด Exclusive พร้อมเปิดเผยเคล็ดลับฟีเจอร์ลับของกล้องระดับเทพทำให้ลูกค้าได้ใช้ศักยภาพของ OPPO Find X เก้า Series ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพร้อมกับประสบการณ์ ความเร็วแรงของเทคโนโลยี ห้าจี OPPO Find X เก้า Series มีดีไซน์ และสีสัน ระดับพรีเมียมทั้งสีขาว Silver White และสีเทา Titanium Charcoal สำหรับรุ่น Pro และสีเทา Titanium Grey และสีดำ Space Black สำหรับรุ่น Find X เก้า ทั้งสองรุ่นมีความจุตามที่คุณต้องการทั้ง สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก จี บี และ สิบหก ห้าร้อยสิบสอง จี บี อย่าพลาดโอกาสนี้ ลองเข้าไปที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash m dot a i s dot co dot th slash oppo find เก้า series เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเป็นเจ้าของ OPPO Find X เก้า Series ที่มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงสำหรับสายคอนเสิร์ต และมีคุณภาพที่เหนือกว่า พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จาก AIS วันนี้เลย คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม มาถามตัวเองว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสนุกให้กับการเข้าร่วมคอนเสิร์ตของคุณไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการค้นหาความสำคัญของ OPPO Find X เก้า Series ในชีวิตประจำวัน